เพศคฤหัสถ์เพศบรรพชิตนี่เป็น กันได้ทั้งหญิงทั้งชาย ที่มนุษย์ จะต้องทำหน้าที่ต่างกันนั่นน่ะ ก็เห็นกันอยู่แล้ว ทำหน้าที่ จนแบ่งได้ เป็นทิศ6 ทิศเนี่ย ซึ่งจะต้องรู้จักเรื่องนี้ให้พอสมควร ทิศ6 ทิศ ทิศข้างหน้าทิศข้างหลังทิศข้างซ้ายทิศข้างขวาทิศข้างบนทิศข้างล่าง รวมกันเป็น6 ทิศ ทิศข้างหน้านั่นคือบิดามารดา มีความเป็นบิดามารดา ทิศข้างหลังคือบุตรภรรยา มีหน้าที่ ต่างกัน จะต้องรู้จัก ปฏิบัติต่อ อย่างถูกต้อง ทิศข้างซ้าย คือมิตรสหายเพื่อนบ้านชาวเกลอ ทิศข้างขวาครูบาอาจารย์ นี่ก็ต้องประพฤติต่อ ทิศเหล่านี้อย่างถูกต้อง ทิศข้างบนคือพระเจ้าพระสงฆ์ ทิศข้างล่างก็คือ บ่าวไพร่คนใช้กรรมกร นี่เขากล่าวตาม สภาพเป็นอยู่ อย่างครั้งพุทธกาล อย่างในอินเดียครั้งพุทธกาล แต่ก็ยังใช้ได้สำหรับสมัยนี้ ที่แบ่งทิศออกเป็น6 ทิศ เราทำหน้าที่ให้ถูกต้องตามทิศ คนคนหนึ่งจะต้องทำหน้าที่ ให้ถูกต้องครบถ้วนทั้ง6 ทิศ พระพุทธศาสนามีวิชาความรู้เรื่องนี้ให้อย่างครบถ้วน ให้ไปศึกษารายละเอียดเอาเอง ในที่นี้เพียงจะยืนยันว่าพุทธศาสนามีความรู้ สำหรับมนุษย์คนหนึ่งจะปฏิบัติต่อทิศทั้งหก อย่างครบถ้วน ทิศเบื้องหน้าคือจะปฏิบัติต่อบิดามารดาอย่างไรทิศเบื้องหลังจะปฏิบัติต่อบุตรภรรยาอย่างไร ทิศเบื้องซ้ายจะปฏิบัติต่อเพื่อนฝูงอย่างไรทิศเบื้องขวาจะปฏิบัติต่อ ครูบาอาจารย์อย่างไร ทิศเบื้องบนจะปฏิบัติต่อพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้นำทางวิญญาณ อย่างไร ในทิศเบื้องล่างคนที่เขาอยู่ต่ำกว่าต้องพึ่งพาอาศัยเราอยู่ เรียกว่ามีความสำคัญทั้งหกทิศ ถ้าปฏิบัติผิดพลาดไปในทางทิศไหน เสนียดจันไรความทุกข์จะพรั่งพรูเข้ามาทางทิศนั้นได้ทั้งหกทิศ จึงเป็นสิ่งที่ต้องระวังให้ถูกต้องทั้งหกทิศ ทิศเบื้องต่ำบ่าวไพร่ทาสกรรมกรเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าไม่มีแล้ว แต่มันก็ยังมีบุคคลที่ต่ำต้อยกว่าเราที่จะต้องพึ่งพาอาศัยเราอยู่ ซึ่งเราก็ยังจะต้องเกี่ยวข้องจะขาดเสียไม่ได้มันก็ต้องมี ในโลกนี้ มันก็มีคนที่ สูงกว่าเรา มีคนที่ต่ำกว่าเราและมีคนที่เสมอกันกับเรา มีอยู่โดยรอบเสมอกันอยู่ข้างบนก็สูงกว่าอยู่ข้างล่างก็ต่ำกว่า เกิดเป็นทิศทางขึ้นมาอย่างนี้ ใครจะเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องรีบรีบรีบศึกษาเรื่องทิศนี่ให้ถูกต้อง เมื่อมีความรู้ว่าให้เพียงพอสำหรับจะปฏิบัติต่อทิศนั้นๆดังมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือหนังหา ตำรับตำราอยู่ทั่วไปแล้วในที่นี้จะพูดถึงแต่ หัวข้อ และระบุไปยังมนุษย์ ที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องต่อทิศ ทั้งปวง ที่รวมความว่า จะต้องมีความรู้พระพุทธศาสนา สำหรับความเป็นมนุษย์ของตนของตน ให้ครบถ้วนถูกต้องทุกเพศทุกวัยทุกสถานะทุกลำดับ ทุกทิศทุกทาง ใช้คำว่าทุกทิศทุกทาง เป็นความรู้ที่จำเป็นที่จะต้องรู้ สำหรับความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง ก็เลย เป็นมนุษย์ที่หมดปัญหา เป็นมนุษย์ที่มีความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์ นี่มันหมดไปเรื่องหนึ่งนะ ถ้ามันเป็นมนุษย์ได้เต็มถึงที่สุด แห่งความเป็นมนุษย์ ก็เรียกว่า ปัญหาทั้งหลายมันหมดไป ปัญหาที่จำเป็นทั้งหลายมันหมดไป ที่นี่ ข้อต่อไปก็จะพูดถึง ในเรื่อง อันเกี่ยวกับ การถือศาสนาที่ต่างกัน เรียกว่ามีศาสนาต่างกัน เป็นมนุษย์อยู่ในโลกนี้ มีนิสัยใจคอแตกต่างกันมาก แล้วก็มีลัทธิศาสนาที่เกิดขึ้นมากหลายชนิดให้เลือก มนุษย์ก็เลือกเอาตามที่พอใจ จึงได้เกิดการถือลัทธิศาสนาที่แตกต่างกัน ทีนี้ปัญหา มันก็จะมีขึ้นมาก็คือการกระทบกระทั่งกัน การไม่รักใคร่กัน จึงจะต้องรู้ไว้ว่าควรจะทำอย่างไร ถ้าเราเป็นพุทธบริษัท คือเป็นผู้รู้ แล้วก็เป็นผู้มีความรู้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง เราก็ต้องรู้ว่า แต่ละคนละคนมีความจำเป็นที่จะต้องมีลัทธิศาสนาต่างกัน ถือลัทธิศาสนาตามความพอใจของตนตามภูมิตามชั้นของตน นี่มันเป็นพื้นฐานมันเป็นพื้นฐานของจิตใจที่ต่างกัน แล้วมันก็รับถือไอ้ลัทธิศาสนาที่เป็นที่พอใจแก่ตน แต่ว่าไม่เป็นไร มันเปลี่ยนได้ ทุกสิ่งมันเป็นอนิจจังมันเปลี่ยนได้ มันเขาเคยถือศาสนาที่ต่ำเขาก็ถือสูงขึ้นไปได้สูงขึ้นไปได้ เราไม่ควรจะดูหมิ่น คนที่ยังจำเป็นจะต้องถือศาสนาในระดับต่ำๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นไสยศาสตร์ เขาไม่สามารถที่จะถือให้ดีกว่านั้นเขาก็ต้องถืออย่างนั้น แม้เราจะถือพุทธศาสตร์ก็อย่าไปดูถูกดูหมิ่นเขาเลย